yeah, nó đau đầu ấy nào hả là gì đau là gì nó đầu nó này mình đó nào mèo cái mình chi được mèo đó mèo cái tai âm nhạc đi đó mèo cái đó cái thay giờ cái cái tàu đi nó ông mèo cái tai vô nó ยังเออาระบบอดหนุนไม่หมดดเนาะเอาไปพักพักคิบเนาะเอาไปตอนต้นตอนนีม่หมดดวัวหายควันร้านเนาะมีเอาไปมีเอเดี๋ยวเลิกวันนี้โอ้ยด๋อวันแต่ตอนนี้นั่งไม่ไเนาะวันเสาร์ตอนเลิกมีเอาเก็บเกี่ยวดะหรือบบ๊ะเก็เกี่ยวด้ะหรือบ๊ะบ๊มีอะ

จนพบเธอที่เดินเข้ามาไม่รู้ว่าในวันต่อไปทว่าจะมีความหมายทว่าจะอยู่แค่กอดว่าว่าแล้วใจมันไม่สำคัญอีกต่อไปทุกเช้ามันจะไม่หวาไม่คีนเส้นสุดแล้ว

生命才能忘？没忘记自我没忘记我，多么自在自的 my no. Okay, bye bye.